สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายนะครับให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณได้ไพ่ ไนท์ถือเหรียญหนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands นะครับ Queen of Swords แล้วก็เป็น Two of Swords ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ Seven of Swords นะครับ อันนี้ก็เป็นไพ่ Six of Cups ไพ่ Death นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่หนึ่งถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Seven of Cups ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันต่อนะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภเนาะ ขอไพ่โชคลาภนะครับให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนด้วยนะครับว่าจะมีโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างมีไพ่หนึ่งใบตกลงมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็ เจ็ดถ้วยนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นราชินีถือไม้โอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ไพ่หนึ่งเหรียญปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับหนึ่งเหรียญแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความมั่นมั่งคั่งด้วยแปลว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมักจะมีในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่มีความมั่นใจมากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีแปลว่าชาวราศีเมถุนอาจจะมีแนวโน้มมีการคิดมีการตัดสินใจอะไรค่อนข้างแบบเหมือนมีพลังงานมี energy ค่อนข้างแบบหนักแน่นมั่นคงกับในเรื่องของภาวะจิตใจแล้วก็มีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมักจะมีการแบบพัฒนาก้าวหน้าไปอยู่เสมอๆและมีโอกาสที่ตัวคุณเองมักจะได้ในเรื่องของสินทรัพย์ได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบดีมากเลยสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีไพ่หนึ่งเหรียญปรากฏขึ้นมาหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความมั่นคงของทุกสิ่งถ้าตัวตนแปลว่าความมั่นใจมันแปลว่าความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยมักคิดอะไรทำอะไรแล้วตัดสินใจด้วยในเรื่องของความคิดนะครับที่ดีแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของภาวะจิตใจปกติแล้วชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็โลเลในเรื่องของภาวะจิตใจนะครับคำว่าโลเลในที่เนี้ยแปลว่าเราจะต้องถามคนอื่นก่อนว่าคนนั้นรู้สึกยังไงคนนี้รู้สึกยังไงคนนู้นรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ครับเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจกับบุคคลรอบข้างเนาะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างแบบมีความรู้สึกที่อ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายแต่ช่วงนี้มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาแปลว่าตัวตนของคุณมักจะมีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของชีวิตมั่นคงในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมันเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ในเรื่องของการงานของตัวคุณเอง การงานของชาวราศี เมเมถุนลัคนาเมถุนนะครับมีไพ่เด็กถือไม้ปรากฏเพียงใบเดียวแปลว่าการงานของคุณจะค่อยๆมีการเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้แบบดูโดดเด่นอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับพัฒนาก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดแต่มันก็เป็นการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหวือหวาแต่คุณก็ยังมีโอกาสที่ยังจะต่อยอดพัฒนาไปได้เรื่อยๆแล้วก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ยังเป็นในเชิงบวกได้ถึงแม้จะเล็กๆเรื่อยๆแต่มันก็เป็นการประคองหรือการเรียนรู้การปรับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามสเต็ปเนาะ คืออย่างน้อยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะแต่ว่ามันก็ยังพอมีปัญหาบ้างเล็กๆแหละเพราะว่าในชีวิตของการทำงานของคนมันไม่มีทางหรอกที่จะราบเรียบไปเสมอๆถูกไหมครับมันแค่ว่ามีปัญหาแบบน้อยหรือเยอะเท่านั้นแหละดังนั้นเนี่ยคือชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นสองดาบเนี่ยบางทีคุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่ตัวคุณเองอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้น สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนะครับมี Two of Swords เนี่ยแปลว่ามีความรู้สึกลังเลมีความรู้สึกไม่มั่นใจมีความรู้สึกเหมือนกับ อยากจะเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะมั่นใจแหละเพราะอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าสองดาบมันเป็นภาวะของความตัดสินใจแล้วกันเนาะเป็นการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับแต่คุณอาจจะเลือก ไปไปได้ดีในที่อื่นมากกว่าเพราะมันมีไพ่หนึ่งเพจไม้นะครับเด็กถือไม้มาเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าอาจจะมีการแบบทำงานหรือเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะเหมือนกับยังไม่คุ้นเคยนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจอาจจะต้องแบบใช้ความชำนาญมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับต้องมาเรียนรู้ต้องมาปรับระบบกันใหม่เพราะตัวคุณเองอาจจะแบบอยากเปลี่ยนงานก็ได้เนาะประมาณนั้นก็ได้เช่นกันนะครับมีไพ่เดทเข้ามาข้างๆด้วยเดทเนี่ยแปลว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแปลว่าคุณเองอาจจะแบบอยากจะจบที่หนึ่งแล้วไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นไปได้เนาะไพ่เดทเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมี ปัญหาในเรื่องของสุขภาพเข้ามาอันนี้ต้องพยายามดูแลสอดส่องนะครับว่าตัวเองมีความผิดปกติตรงไหนต้องรีบไปจัดการแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับจุดนั้นเนาะไปรักษาแพทย์นะครับอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่อาจจะมีการรับรักษาได้ก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะแก้ไขได้ทันการกว่าแบบนั้นเป็นต้นเพราะว่าไพ่เดทมาหรือเดทแปลว่าการจบสิ้นแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปว่าบางทีเราอาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ได้เพราะมีไพ่เด็กถือไม้แปลว่าบาทเราอาจจะได้งานใหม่นะครับ ในสาเหตุของการที่ตัวคุณเองอยากจะได้งานใหม่เพราะหนึ่ง มีไพ่ Five of Pentacles อาจจะแปลว่าอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่มีการพัฒนาเงินเดือนน้อยนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะเงินเดือนอาจจะค่อนข้างน้อยหรือไม่คุ้มนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพก็สูงขึ้นเราก็อาจจะอยากพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณเองแต่คุณมีโชคมีลาภเพราะมีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้นแปลว่าคุณก็อาจจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้นก็ได้เนาะประมาณนั้นนะครับและสาเหตุของการเปลี่ยนงานอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามีไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบแปลว่าไม่มีอนาคตที่จะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับบุคคลอื่นอาจจะมีคนทำอะไรไม่ชัดเจนหรือบางคนอาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีมีปัญหากับตัวคุณเองทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันอึดอัดใจอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับหรือบางคนอาจจะถูกกดดันถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับมีราชินีถือดาบเกิดขึ้นในสำหรับบางคนนะครับอาจจะเหมือนแบบพยายามทำอะไรที่มันแบบอยู่ในนอกกฎอะนะครับแล้วเลยทำให้เขาถูกจับตาถูกเพ่งเล็งจาก ราชินีถือดาบนะครับอาจจะมีคนมากดดันกับเราหรือมีคนมาจับตามองเราเป็นพิเศษนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สะดวกแบบนี้เป็นต้น มันทำให้ตัวคุณค่อนข้างอึดอัดใจ มีความวิตก มีความกังวล คุณก็เลยอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภาวะการงานก็อาจจะเป็นไปได้ นี่คือหนึ่งสาเหตุนะครับ อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบอยากจะไปได้ดีที่อื่นเกินไป หรือบางคนอาจจะแบกรับภาระมากเกินไปนะครับ เหนื่อยหนักกับบุคคลอื่นที่เราจะต้องไปจัดการต้องไปแก้ไขให้คนอื่นประมาณนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ล้ากับในเรื่องของภาวะความรู้สึกแบบเนี้ยเป็นต้น เลยรู้สึกว่าเราอยากจะไปเริ่มต้นกับงานที่อื่นก็ได้เช่นกันนะครับเนาะ อันนี้ก็คือไพ่เด็กถือไม้นั่นเอง หรือบางคนอาจจะมีงานสุมจนเกินไป รู้สึกแบกรับไม่ไหวที่เราจะต้องจัดการมากจนเกินไปแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ Six of Cups บ้าง Six of Cups เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหา สิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะหลุดพ้นไป และอาจจะมีความหวังใหม่เข้ามานะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วย อย่างที่บอกไปว่าบางทีเราอาจจะได้เริ่มต้นงานที่อื่น หรือบางคนนะครับอาจจะมีคนมาชักจูงกับตัวคุณนะครับ ไปทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าไปทำงานกับเขาก็ได้ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ หรือเป็นเจ้านายเก่าที่เขาอาจจะดึงคุณไปทำงานแบบนั้นเป็นต้น แต่ถ้าเกิดใครที่มาชวนลงทุนบอกไว้ก่อนว่าอย่าเด็ดขาด มีไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้น เจ็ดดาบบางทีบางคนอาจจะแสวงหาผลประโยชน์จากตัวคุณนะ มันอาจจะไม่ชัดเจน มันอาจจะไม่แน่ไม่นอนนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน ถ้าเขาให้ไปทำงานนะครับหรือเราเป็นคนที่เคยรู้จักแล้ว อันนี้โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักแล้วอยู่ๆมาชวนคุณลงทุนเนี่ย แล้วต้องใช้เงินในการลงทุนปฏิเสธไปเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ Five of Pentacles คุณจะขาดสภาพคล่องเรื่องการเงิน หรือมีปัญหาเรื่องการเงินได้ในสำหรับบางคนนะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่เจ้านายเก่า ไม่ใช่เพื่อนเก่า ไม่ใช่คนที่รู้จักเนี่ย อย่าไปไว้ใจคนอื่น ลงทุนกับคนอื่นเด็ดขาด มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ อาจจะมีปัญหาขาดสภาพคล่องจาก Five of Pentacles ดังนั้นเนี่ยคือเงินคุณอาจจะร่อยหรอลงไป หรืออาจจะขาดทุนหรือแบบอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ อันนี้ต้องระมัดระวังหนักจากไพ่ห้าเหรียญนะครับ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยเป็นต้นเนาะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับทำปกตินะครับทำงานหรือว่าพยายามแบบลงทุนของตัวเองที่เป็นเจ้านายตัวเองอะไรแบบนี้มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีการเงินที่ดีจากไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญแปลว่าการเงินที่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมั่นคงที่ดีแต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึงหรืออาจจะต้องมีภาระที่เราต้องจ่ายเงินนะครับแต่รายได้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญแปลว่ามีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของสินทรัพย์การเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยนะแล้วก็อัศวินถือเหรียญเพราะว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะนำเงินไปต่อยอดไปพัฒนาที่ดี สามารถที่จะมีการเงินเข้ามาค่อนข้างแบบเป็นกอบเป็นกำแต่ต้องบริหารความเสี่ยงในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็การแบกรับนิดนึงก็ไม่เป็นไรพยายามทำสมดุลแล้วก็ balance นะครับทำ money management คือการแบบบริหารจัดการเรื่องการเงินมันก็ยังพอโอเคได้นะครับ เพราะว่าการเงินของคุณค่อนข้างอู้ฟู่เนาะก็ซื้ออะไรก็ซื้อไปบ้างเนี่ยก็พอได้เพราะมี Seven of Cups แปลว่าอาจจะมีรายจ่ายมีของที่คุณอยากได้หรือว่ามีไพ่ Five of Pentacles คือลงทุนมากจนเกินไปอาจจะขาดสภาพคล่องในสำหรับบางคนอันนี้ต้องพยายามจัดสรรแล้วก็ดูแลตรงนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวเมถุนกันบ้างโชคลาภของตัวคุณเองนะครับได้ราชินีถือไม้แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ไพ่ Seven of Cups เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะถูกรางวัลพอสมควรเลยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรนะก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี เลขเด่นสำหรับชาวเมถุนเนี่ยอาจจะเป็นเลขที่ เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เจ็ดหรือเจ็ด หนึ่งเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เป็นเลขเด่นของคุณได้เนาะก็ลองดูนะครับอาจจะเป็นเลขที่คุณฝันหรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่เพศหญิงนะครับที่อาจจะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณโดยเฉพาะเจ้านายของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีที่คุณเองอาจจะได้โชคได้ลาภจากเพศหญิงนะครับหรือจากความฝันก็ได้เช่นกันเนาะแต่คุณควรกระจายการลงทุนนิดหนึ่งนะครับเจ็ดถ้วยคือหลากหลายเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอ่ะอาจจะต้องกระจายการลงทุนเพื่อเราซื้อลาภลอยมันไม่ผิดหรอกแต่เราก็ควรรู้ไว้ว่าถ้ามันถูกมันก็ถูกแต่ถ้ามันถูกเนี่ยอาจจะถูกเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่คุ้มเสียก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราลองกระจายการลงทุนไปลงทุนในหุ้นกองทุนรวมนะครับคริปโตหรือว่าเป็นเรื่องของ Forex หรือเป็นการซื้อทองคำก็ได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับจริงๆสินทรัพย์พวกนี้อาจจะเหมือนแบบได้กำไรช้าแต่มันชัวร์กว่านะครับกว่าการซื้อลาภลอยอีกเพราะว่าอย่างสมมติปีนี้อาจจะติดลบแต่ปีหน้าอาจจะบวกก็ได้ไงดังนั้นเนี่ยคือเราก็ไม่แน่ไม่นอนดังนั้นเราควรกระจายการลงทุนไปนะครับอย่าซื้อในลาภลอยอย่างเดียวลาภลอยเนี่ยถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกเลยบางคนเนี่ยไม่อย่างผมเนี่ยไม่เคยถูกรางวัลเลยนะครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยไม่มีโชคมีลาภเกี่ยวกับรางวัลเลยดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเราไปลงทุนในเรื่องของพวกนั้นยังน้อยเราก็ยังมีการเติบโตมีการพัฒนาในเรื่องของลาภลอยหรืออาจจะไปซื้อลาภลอยในเรื่องของเลขธกสนะครับหรือว่าไปเสี่ยงในเรื่องของออมสินแบบนี้ก็ยังพอได้เนาะยังไงเราก็เซฟต้นทุนได้มากกว่าอันนี้ก็ยังถือว่าดีกว่านะครับลองกระจายการลงทุนไปดูเนาะมันอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นอย่างน้อยก็มีเงินเกษียณหรือเงินเก็บเงินออมได้เหมือนกันเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ